โอเคครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Seven Knights Re:Birth อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาแนะนำทีมที่ผมใช้นะครับในการผ่าน สิบสี่ขีดห้าสิบ นะครับ ซึ่ง เอ้า ผมมาดูแล้วทำไมเมื่อวานมีคนบอกว่ามันได้ อี เอ็กซ์ พี เท่ากัน แต่ที่จริงเนี่ยมันได้ไม่เท่ากันนะ อันเนี้ยกับในส่วนของ สิบห้าขีดหนึ่ง กับ สิบสี่ขีดหนึ่ง อะ สิบห้าขีดหนึ่ง นี่ นี่ได้เยอะกว่านะ เออ ได้เยอะกว่ามันก็จะคุ้มค่ากว่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราดันด่านไกลๆเนี่ยมันก็จะคุ้มค่ากว่านะ ทีนี้เนี่ยถามว่าผมใช้ทีมอะไรนะครับ ก็เหมือนเหมือนเดิมเลยนะครับ แน่นอนครับเป็น แทโอ ซี สอง นะครับ บังคับว่าเป็น ซี สอง เนาะ ถ้าใครต่ำกว่านี้ก็ได้นะ แต่ว่าไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า เพราะว่าผมก็เล่นยากเหมือนกันนะ เออ นะครับ แล้วก็ต้องมีตัว ซี ซี ตัวหนึ่งนะครับ ซี ซี จะเป็นในส่วนของยูชินก็ได้นะครับ ถ้าตัวนี้ก็จะดีนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นยอนฮีได้ก็จะดีเหมือนกัน เพราะว่ายอนฮีเนี่ยทำ damage ได้ด้วยนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นสายเวทไง <chuckles> เออ เนี่ยนะครับ สายเวท แต่ว่ามันบวกพลังโจมตีเวทนะ แต่ว่าผมไม่ได้ปั้นเป็นตัวหลักไง ผมใช้แทโอ ซึ่งเป็นกายภาพนะ มันก็อาจจะแบบ เฮ้ย แปลกๆหน่อยเนาะ ถ้าเราใช้ในส่วนของยูชินเนี่ย passive มันเนี่ยนะครับ อ่า มันมีกันความเสียหายเหมือนกัน เหมือนกับตัวของยอนฮี เหมือนกับตัวของแทโอนะ แต่น่าจะกันแค่สองรอบนะครับ แล้วก็พันธมิตรทั้งหมดเนี่ยเพิ่มผลเข้าเป้านะครับ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่า มันก็ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะ โอเค แต่ว่ามันก็ดีอะ มันเป็นตัว ซี ซี ที่โอเคนะครับ มันจะได้ไม่ต้องทำผลเข้าเป้าเยอะขนาดนั้นนะครับ อ่า ผลเข้าเป้าของยอนฮีผมเนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ผ่านได้นะ หลักๆก็คือเราต้องยืนให้ไหวนะครับ เราจะมีตัวฮิวสองตัวนะครับ จะมีที่ผมใช้ก็คือตัวของคารอนกับยูอินะครับ คารอนถ้าเป็นไปได้ให้เราอัพจนมันเป็นหกดาวฟ้านะ ถ้าหกดาวฟ้าจะดีกว่านี้นะครับ มันทำให้เราเนี่ยฮิวได้ง่ายขึ้น แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือเราจะโดนในส่วนของตัวใบ้นะครับ เขาจะใบ้เราแบบบ่อยมากนะ เพราะฉะนั้นเราต้องเรียงลำดับ skill ดีๆเนาะ ก็ลองไปเล่นดูนะ ผมเล่นให้ดูไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้ผ่านแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมนั่งเล่นแบบจนหัวร้อนอะ เออ นะครับ ค่อยๆกดไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือเปิดมาถึงเนี่ย แทโอเนี่ย skill หนึ่งก่อน แล้วก็ skill สองปาดไปครับ มันก็จะเกือบแตกแล้วแหละ พอเกือบแตกเสร็จปุ๊บผมจะกางโล่ก่อน กางโล่ก็ใช้ในส่วนของอีวานกางโล่นะครับ กางโล่ไปปุ๊บ แล้วผมก็จะใช้ยอนฮีนะครับ ถ้าศัตรูเหลือน้อยหน่อยก็จะกด skill หนึ่ง ถ้าศัตรูเหลือเยอะหน่อยก็กด skill สองนะครับ อ่า จากนั้นผมก็จะกลับมา heal นะครับ ผมจะ heal เป็นของน้องยูอิ ส่วนในส่วนของคารอนเนี่ยผมจะ heal turn ที่สองนะครับ อืม นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าศัตรูเนี่ยมันเหลือตัวเดียวเนี่ยเราก็ปล่อยไหลนะ เราจะใช้ในส่วนของอีวานเนี่ยนะครับ กด skill นี้ไป skill หนึ่ง เพื่อที่จะ stun ศัตรูแล้วก็รี cooldown skill ใหม่นะครับ ปล่อยมันไหลไปเรื่อยๆ ไม่ต้องกด auto นะครับ เล่นมือนะ โอเค ก็จะประมาณนั้นเนาะ เรื่องของการผ่านไม่ผ่านเพื่อนๆก็ลองเจาะรูของตัวละครนะครับ การเจาะรูเนี่ยก็ต้องเจาะนะครับ ในส่วนของตัวหลักๆเลยนะครับ จะเป็นในส่วนของแทโอนะครับ แทโอเนี่ยต้องเจาะอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นตัว damage หลักของเรานะครับ สองเลยก็คือในส่วนของตัวยูอินะครับ สาม อีวานนะครับ อีกตัวหนึ่งตัว heal เนี่ยเพื่อนๆจะใช้คารอนก็ได้นะครับ ถ้าถ้ามันหกดาวฟ้าหรือว่ามันพอที่จะเล่นได้ก็เอามาใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ เอ่อ น้องลีน่าใช่ไหม ลีน่าจะเป็นตัวที่ดีมากๆนะ เพราะว่ามันสามารถช่วยในเรื่องของการ buff ได้ด้วยนะ ถ้าใครเติมครั้งแรกก็ได้นะ นี่ครับ มันก็จะมี buff เพิ่มความเสียหายเนาะ รวมถึงลดป้องกันนะครับของศัตรูแถวหน้าได้นะ อันนี้เนาะ คือมันดีนะ แล้วก็มีการ heal ได้ด้วยนะครับ อ่า รวมถึงเนี่ยเพิ่มการต้านทานผล สิบหกเปอร์เซ็นต์ เห็นเปล่า มันก็จะมีโอกาสที่เราจะไม่โดนใบ้นะครับ มันเป็นตัวที่ดีมากๆนะครับสำหรับการไต่ด่านไถด่านพวกเนี้ย เออ <chuckles> มันดี แต่ผมไม่มีนะครับ ซี ซี เพื่อนๆก็ต้องเป็นยูชินนะครับ แต่ว่าไม่ต้องเจาะก็ได้นะ เออ นะครับ เพราะว่าผลเข้าเป้ามันก็เยอะอยู่แล้วเนาะ ตัวนี้ครับถ้าใช้ยอนฮีก็ต้องเจาะนะครับ เพราะว่ายอนฮีเนี่ยเราจะสามารถเอาไปลงในส่วนของ Nightmare ได้เหมือนกัน ก็คือใช้แทโอเป็นตัว wave แรกนะครับ ยอนฮีเป็น wave ที่สองนะ แต่ว่าผมยังไม่ผ่าน <laughs> ยังไม่ผ่านต้องบอกตรงๆเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ครับ อ่ะ เราลงมาทั้งหมด สิบ รอบนะ อันนี้ผมฟาร์มในส่วนของ สิบห้าขีดหนึ่ง นะครับ มาดูกันว่าตัวละครที่ผมใช้ลงไปเนี่ย ตั้งแต่เวลหนึ่งเนี่ย เขาเนี่ยจะฟาร์มแล้ว จะเป็นเวลเท่าไหร่นะครับ ปึ๊บ อ่า เป็น ยี่สิบเก้า ครับ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นทั้งหมด สิบเอ็ด รอบเหมือนกันนะครับ สิบเอ็ด รอบเหมือนกับ สิบสี่ขีดหนึ่ง เลยนะครับ สำหรับในส่วนของตรงนี้เนาะ อ่ะ เราก็ไปฟาร์ม สิบสี่ขีดหนึ่ง มันก็จะไวกว่านะครับ มันจะง่ายกว่า แต่ถ้าใครจะฟาร์ม สิบห้า ก็ได้นะครับ auto ไปรอบเดียวพอ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนึงนะครับ เพื่อที่จะดูว่ามันจะเป็น สิบเอ็ด รอบหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันได้ อี พี เพิ่มมาจากเดิมเนี่ย สามสิบ นะ อืม จากเดิมนะครับ ถ้าเป็น สิบสี่ขีดหนึ่งเนี่ย มันจะหายไป สามสิบ เนาะ อืม แทโอก็ยังเป็นตัวที่แบกเราอยู่นะ ถ้าไม่มีแทโอนี่คือแบบไม่มาถึงขนาดนี้นะ โอเค ก็ทั้งหมด สิบเอ็ด รอบเหมือนเดิมนะครับ ก็เท่ากับว่าฟาร์ม สิบสี่ขีดหนึ่ง สิบห้าขีดหนึ่ง เนี่ย มันก็ไม่ต่างกันมากเลยครับ เพราะว่ามันก็ได้เท่ากันเลยนะ อันนี้มันจะได้ทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ถ้าเป็น สิบสี่ขีดหนึ่ง จะเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เนาะ จะห่างกัน สามสิบ นะครับ แล้วถ้าเราไปดูในส่วนของด่าน Nightmare นะครับ ด่าน Nightmare ก็ต้องเข้ามากดตรงนี้เนาะ อ่ะ Nightmare ตรงนี้นะครับ Nightmare เนี่ยเราจะต้องจัด สอง ทีมนะครับ แล้วก็ อ่า ใช้พลังงานเนี่ย สิบสอง นะครับ จากเดิม หก นะครับ ก็ใช้เป็น สิบสอง เนาะ ก็ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เท่ากันนะ แต่ที่มันจะ drop ก็คือมันจะ drop เออ เครื่องประดับนะครับ แหวน อ่า แหวนก็จะ drop ประมาณนี้เลยนะครับ ถามว่าผมไหวไหม <chuckles> ไม่ไหว เออ เดี๋ยวต้องออกไปก่อนตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ อ่า เอาตัวเป็นประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เอาอีวานเข้ามา ลองดู อ่า แล้วก็ โอเค เดี๋ยวผมจะจัดเป็นอีวานด้วยนะครับ อ่ะ ส่วนแทโอเนี่ยมันไหวอยู่แล้วครับ ไม่จำเป็นต้องไป เออ อะไรมากมายครับ เพราะว่าแทโอมัน <chuckles> มันเก่งอยู่แล้วนะ แทโอ ซี สอง นะ ถึงแม้ว่ามันจะตุยไปก็ มันมีอมตะนะครับ แล้วก็ reset cooldown ได้นะครับ อันนี้ก็คือ wave ที่หนึ่งนะ wave ที่หนึ่งก็คือใช้ทีมนี้นะครับ พอเป็น wave ที่สองเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวยอนฮีแล้วนะครับ ปาดไปเปี้ยง เห็นเปล่า ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรอมันอมตะแล้วก็จะกลับมาได้นะครับ นี่คือเหตุผลที่เราจะต้องทำในส่วนของตัวแทโอนะครับ ให้เป็น ซี สอง นะ เพราะว่ามันจะได้อย่างเงี้ยแหละ เราฟาร์ม Nightmare ได้นะครับ ถ้าใครแบบ เฮ้ย ซี หนึ่ง มันก็อาจจะต้องใส่ตัวลงไปเพิ่มตัวหนึ่ง ไม่ก็ต้องทำ ทำให้มันแรงกว่านี้ ผมก็ มันแรงกว่านี้มันต้องเปลี่ยนเซตของอะนะ อืม ก็ต้องเปลี่ยนเซตของ ก็ต้องนั่งคัดอุปกรณ์กันอะ อืม นั่งคัดอุปกรณ์เพื่อที่จะให้มันเป็นเซตที่แรงที่สุดนะครับ แต่ผมไม่ได้มีอุปกรณ์ดีขนาดนั้นนะครับ เลย เลยต้องทำ ซี สอง นะ ถ้า ซี หนึ่ง แน่นอนครับ แตกไปแล้ว เห็นไหม มาครับ ซี สอง มาปุ๊บ ปาด เปี้ยง เรียบร้อยครับ แล้วก็ตีฟรีทีนึง โอเค มาดูยอนฮีนะครับ <chuckles> ยอนฮีน่าจะไม่รอด ไม่รู้จะวน skill ได้หรือเปล่า อ่ะ ยอนฮีก็ดอกละ สองพัน นะ สองฮิต ก็ สี่พัน กว่า อ่ะ แล้วก็กดยิงไปสามกิ้ว เปี้ยง อันนี้ เก้าพัน นะ อันนี้ก็ถือว่าแรงอยู่นะ ก็ต้องมียอนฮีแหละนะ ถ้าใครไม่มีก็ลองใช้ตัวอื่นดูก็ได้นะ เฟิงเยี่ยนก็ได้นะ แต่ว่าผม อันนี้มันสามตัว ถามว่ามันคุ้มค่ากับการที่เราเสียบี้ไปไหม มันก็ขาดทุนไปนิดนึงนะ เพราะว่ามันขาดตัวไปตัวนึงไง ถูกปะ พอมันขาดตัวไปตัวนึงอ่ะ บี้ที่เราควรได้เนี่ย มันก็จะได้น้อยลงนะ แล้วก็ต้องฟาร์ม สิบเอ็ด รอบนะครับ เท่ากับว่า อืม มันก็เหมือนกับพวกด่าน สิบสี่ขีดหนึ่งอะแหละ แต่ว่ามันจะขาดทุนไปหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าถ้าโดยรวมแล้วเนี่ย มันก็ ผมมองว่าก็คุ้มค่าถ้าเราได้แหวนมา พอได้แหวนมาเราทำยอนฮีเราอัพของอย่างเงี้ยให้มันเยอะขึ้นเนี่ย มันก็โอเคนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ย น่าจะต้องฟาร์มอุปกรณ์ก่อน ผมก็กำลังทำทีมไฮด้านะ ทำไฮด้าแล้วก็ถ้าใครรู้ว่ายอนฮีใส่เซตอะไรแบบไหนก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ น่าจะต้องกด skill สองก่อนไหม skill สองแล้วก็ skill หนึ่งเนาะ เพราะว่า skill สองมัน มันไวกว่า เบื่อแตก <laughs> แตก เออ เวลาเราแพ้เนี่ยเราจะเสียหนึ่ง หนึ่งแต้มนะครับ หนึ่งพลังงานเนาะ เนี่ยเห็นว่ามันคืนมาสิบเอ็ดนะ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าฟาร์มไปเลยครับ สิบห้าขีดหนึ่งก่อนก็ได้ หรือว่า สิบสี่ขีดหนึ่งก่อนก็ได้ครับ ถ้าใครไม่ผ่าน อ่ะ แล้วก็ฟาร์มด่านเนี้ยวนไปนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครแบบว่า เฮ้ย โอ้โห ผมต้องไป Nightmare ว่ะพี่ เออ เนี่ย ทำตัว damage ให้ครบสองตัวก่อน <chuckles> เออ ทำ damage ให้มันแรงๆสองตัวก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มี damage เนี่ย มันก็ไม่สามารถผ่าน Nightmare ได้หรอก มันจะไม่คุ้มค่าเอานะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีตัวให้มันครบๆก่อนเนาะ เดี๋ยวผมก็ต้องตีในส่วนของตัวยอนฮีขึ้นมาอีก อ่ะ เออ ฟาร์มนี่แหละ สรุปแล้วก็คือยังไงก็ต้องฟาร์ม สิบสี่ขีดหนึ่ง ฟาร์มไปเลย หรือว่าใครจะมา สิบห้า ก็ฟาร์ม สิบห้า ได้ แต่ว่ามันจะยากกว่าเดิมหน่อย มันจะยากกว่าเดิมนิดนึง แต่มันก็โอเค มันก็ มันก็เท่ากันแหละเนาะ เออ ถ้าเน้นไวก็นั่นแหละครับ อ่า ที่เพชรผมหายไปเนี่ยผมเอาไปสุ่มกาชานะ ใครที่ยังไม่ดูคลิปผมก็ไปดูได้นะ วันนี้ผมก็เหลืออีก สิบสอง กล่องนะครับ สิบสอง กล่องก็น่าจะได้ประมาณอีกสัก แปดร้อย นะครับ อืม อืม แปดร้อย ก็นี่แหละครับ สองพัน สามพัน ประมาณ สองหมื่นสี่ อืม นี่ก็ประมาณ สองหมื่นสี่ ก็ประมาณนี้แหละ ผมก็จะพยายามเก็บในส่วนของ Ruby ให้มันได้ประมาณนี้ทุกๆวันเนาะ ไม่ให้มันเหลือน้อยกว่าประมาณ สองหมื่นสาม สองหมื่นสี่ ก็ได้เก็บๆไว้บ้างนะครับ ถ้ามันมีเยอะผมก็ไปสุ่มกาชาเล่น อืม <chuckles> โดยรวมเนี่ย ถ้าผมสุ่มก็คือผมสุ่มในส่วนของตัวแทโอไปประมาณ เจ็ดพัน นะ เออ ประมาณ เจ็ดพัน น่าจะประมาณ เจ็ดพัน อะ เพราะว่ามันออกก่อนการันตีร้อยหนึ่งอะ อืม อันนี้นี่ผม ผมแบบ มันมี ยี่สิบ ใบใช่ไหม มันแจกมาประมาณ สามสิบ ใบอะ เออ แล้วผมก็สุ่มไปอีก เจ็ดสิบ อันนี้มันก็เกินมาอีกหน่อยหนึ่ง เพราะว่ามัน มันออกก่อนการันตี เออ ใช่ๆ เท่ากับว่าผมสุ่มได้ตอนประมาณ เจ็ดสิบ เนาะ แล้วก็อีก สามสิบ ครั้งก็ประมาณนี้แหละ ก็เสียไป เจ็ดพัน ตรงนี้ เจ็ดพัน ตรงนี้ผมเสียไปประมาณ สามพัน แล้วก็วันนั้นอีก สองพัน เป็น ห้าพัน นะ เท่ากับว่าผมเสียไป หมื่นสองพัน ประมาณ หมื่นสอง หมื่นสาม อะแหละเนาะ อืม ประมาณเนี้ย ก็ประมาณนี้แหละ ผมก็มีโดยรวมก็ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ประมาณเนี้ย อย่างที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วเนาะ อ่ะ โอเค ก็ตัวเด็กผมก็ยังมีอีกเยอะนะครับ ตัวเด็ก ส่วนพวกนี้ผมก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ไอ้ตัวพวกเนี้ย <chuckles> หลงลี ไอ้อีวานผมมีมาเพิ่มเนี่ย อีวานผมมีอีกตัวหรือเปล่า อีวานไม่มีนะ ไม่มีก็เอาไปเก็บไว้ก่อน ยูอิเราเก็บไว้ก่อน ผมก็เก็บเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปตีทีเดียวนะ เฮ้ย ยูอิเราได้สองตัวมาแล้ว แล้วก็หลงลี หลงลีเราหกดาว เอ้า ผมเอาหลงลีหกดาวไปกิน <chuckles> เออ กินผิดอะดิ ทีแรกผมคิดว่า เฮ้ย ผมได้หลงลีมาสองตัวนะ หกดาวอะ สองตัว แต่ว่า ผมว่าผมจะกินแค่ตัวเดียวไงประเด็นอะ แต่ผมดันกินไปสองตัวเลยเหรอ เออว่ะ กินผิดอะดิ ต่อมาอีกสามตัวนะ ถ้าอีกสามตัวนี้เราก็จะได้สกิลเพิ่มขึ้นมาเนาะ ก็คือตรงนี้นะ อ่า เพิ่มปริมาณความเสียหายกายภาพเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราทำหกดาวได้นะ เดี๋ยวนะ มันเอามาเล่นคู่กับตัวของ เอ่อ แทโอได้ด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมก็น่าจะต้องไถด่านต่อไปก่อน อืม ไม่รู้ว่ามันจะเป็นจุดตรงไหนอีกนะที่เราจะต้องฟาร์มให้มันถึงแบบ ถ้าเป็นตามอิงตามกิจกรรมเนาะ กิจกรรมตรงเนี้ยนะครับ ถ้าเราจะฟาร์มให้แบบ สิบ รอบอะ สิบ รอบมันก็จะต้อง เนี่ย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ หนึ่งพัน โอ้โห เราต้องไปบท สิบห้า ใช่ไหม สิบหก สิบเจ็ด อุ้ย ต้องไปบท สิบเจ็ด เลยเหรอ มี มี สิบเจ็ด บทหรือเปล่า ถ้างั้นอ่ะ เราต้องไป สิบเจ็ด บทนะ เพราะว่ามันเพิ่มทีละ สามสิบ เนาะ แปด เก้า สิบ สิบ เฮ้ย ไม่ใช่ ต้องประมาณหมด สิบแปด คือประมาณ สิบแปด เนี่ยแหละ แต่ก็อีกยาวไกลเนาะ สิบเจ็ด สิบแปด ไม่รู้เหมือนกัน แต่ฟาร์มนี้ก็คุ้มแล้วแหละ ก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราทำยอนฮีได้ ถ้าไม่ไหวจริงเราก็ต้องไปฟาร์มอุปกรณ์นะครับ เพราะว่า แล้วอัพตันเนี่ยมันก็คือตันเลยนะ คือตัวละครมันจะตันเท่ากันหมดนะครับ ก็คือถ้าเราแบบไม่ได้ทำแบบ ซี หนึ่ง ซี สอง นะครับ มันก็คือจะเป็น หก ดาวบวก ห้า เวล สามสิบ นะครับ แล้วก็อุปกรณ์เนี่ยจะเจาะได้ทั้งหมด สี่ รูนะครับ เนี่ยก็คือเจาะเพิ่ม สอง รูเนาะ แล้วก็ใส่เครื่องประดับได้อันหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาใส่อุปกรณ์เพื่อที่จะให้ตัวเนี่ยมันเก่งยิ่งขึ้นนะครับเนาะ ก็มันจะเป็นวิธีการที่เราจะทำให้ตัวเราเก่งขึ้น ก็ต้องไปฟาร์มอะ ก็ต้อง ก็ต้องยอมเสียนะครับ ยอมขาดทุนสักวันหนึ่งเพื่อที่จะฟาร์ม rate นะครับ ซึ่งมันก็ต้องเลือกว่าเพื่อนๆเนี่ยจะฟาร์มไหนแล้วมันคุ้มค่านะ ไอ้ตัวเนี้ยผมก็กำลังจะหาฟาร์มอยู่ เดี๋ยวต้องทำตัวของปาร์คคาวนะ ผมมีปาร์คคาวอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวก็ต้องทำลูซี่กับในส่วนของตัววิกตอเรียเพิ่มขึ้นมาสองตัว เพราะว่ามันกันพิษกับกันอัมพาตเนาะ แล้วก็ให้ตัวเนี้ยลำไปเรื่อยๆนะ อืม ผมอาจจะไม่ได้ไกด์แบบว่า เฮ้ย ต้องผ่านอย่างงู้นอย่างงี้ <chuckles> เพราะว่าผมก็ ก็ไม่ค่อยมีความรู้นะ ก็ ผมก็พูดของผมไปเรื่อยนะครับ ถ้าใครแบบ เออ ถูกใจก็สามารถกดคอมเมนต์ เอ้ย กดถูกใจให้ผมได้นะครับเนาะ ก็พยายามจะมารีวิวแหละ ตามประสบการณ์ที่ผมเล่นมาเนาะ อาจจะไม่ได้ถูกต้องแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ อืม คอมเมนต์ได้ แต่ว่าอย่าคอมเมนต์แบบ เออ ที่มันแบบ ทำให้คนเขาแบบ เออ ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะ ก็คอมเมนต์กันอย่างสุภาพเนาะ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ